2นะครับหลังจาก part ที่1ออกมาห่างกันโคตรนานเดือนกว่าๆได้มั้งนะฮะ ตั้งแต่ 1,000 sub จนตอนนี้ 2,000 จะ 3,000 อยู่แล้วนะครับผมนะฮะก็ไม่ได้มาทำ ไอ้โปรเจกต์นี้นานพอสมควรนะผมนานมากๆนานจนลืมแล้วว่ามีมันอยู่นะฮะจริงก็ไม่ลืมหรอกก็เอามันไปตั้งอยู่ในแนะนำช่องเลยทีเดียวเชียวนะฮะ นะฮะแล้วก็ตอนนี้เวอร์ชันที่ผมเล่นคือ 0.15.90 นะครับ ดูจากเลขเวอร์ชันข้างบนได้นะผมนะฮะ ซึ่ง Texture Pack อันเก่าของ 0.15.0 เอามาลงกับเวอร์ชันนี้ไม่ได้นะครับผมก็ได้ทำอันเนี้ย ได้แปลงมาไว้แล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ทำอะไรนิดหน่อยๆนะครับผมนะฮะ ส่วนลิงก์ก็ แต่ก็จะใส่ไว้ใต้คลิปนะฮะ โอเคเรามาดูว่าผมทำอะไรไปบ้างก็ใส่เพิ่งตั้งใจเปลี่ยนพวก UI เล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่ามันก็ยุ่งยากนะฮะ มีปัญหาต่างๆเยอะแยะนะฮะโอเคก็ หลังจากนี้พูดถึง Let's Play กันดีกว่าที่ผมเล่นนะผมก็ได้ขุดหลุมลงไปเรื่อยๆนะผมนี่ขุดรูไปเรื่อยๆนะผมจนกระทั่งผมได้ไปเจอที่ที่หนึ่งเข้านะผมนะฮะ ขอกินอาหารแป๊บนึงนะผม กินอาหารก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมมีที่หนึ่งจะมาให้ดูว่าผมมันเป็น นี่ของมันจะเป็นถ้ำแบบนี้นะฮะและเมื่อคุณหันไปฝั่งนี้นะผม คุณจะเจอกับ ตื้นมีกลองอยู่ตรงนั้นนะฮะมีหลุมข้างล่างนะฮะแล้วก็เหมือนเป็นทางขาดนะฮะแล้วก็มี เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะทะลุลงมาอีกฝั่งหนึ่งข้างล่างเลยนะผมโอเคเดี๋ยวขุดต่อผม เดี๋ยวขุดลงไปกันนะฮะไปดูว่ามันมีอะไรนะผม โอเคยังมีบั๊ก ผมก็ไปเจอบั๊กนิดหน่อยยังไม่ได้แก้นะผมอาจจะถ้าเมื่อที่อันที่ให้เราอาจจะแก้นะฮะ โอเคอันนี้ก็ลงมาเรียบร้อยนะผมนี่ลงมาอย่างปลอดภัยนะฮะ ข้างล่างมีอะไรบ้างนี่ก็ดูหน่อยกันนะฮะ มีอะไรมีแร่อะไรไหม มีก้อนเมฆโง่ๆนะผมแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็มีหุบเหวที่เราล่วงไปน่าจะสีมงเทงนะฮะ ดูซิตรงนี้มีไหมมีอะไรไหมมี แร่ประหลาดๆนี่นะผมเอามาดิ จริงๆเจ้านี่มันเรียกว่า ice stone นะฮะแต่จริงๆมันคือ glowstone ที่ retexture นั่นเองนะฮะโอ้พูดทำไม จะบอกเขาทำไมเนี่ยโถโอเคเดี๋ยว เราจะเดินดูก่อนแล้วจะเข้าไปในนั้นกันนะฮะอาจจะค่อนข้างอันตรายพอสมควรนะฮะ แล้วก็นี่ก็เป็น น้ำตกอะไรอย่างนี้นะฮะมีทางอยู่ตรงนั้นนะฮะมีทางขาดนะฮะไปตรงนั้นไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูตรงนี้กันดีกว่าไปดูใกล้ๆนะผมว่ามันมีอะไรนะครับผมโอ้เก็บไปก่อน ไม่ค่อยมีตัวอะไรเท่าไหร่รู้สึกเหงาๆเหมือนเดิมนะฮะ บนสวรรค์ครั้งนี้ก็ยังเหงาเหมือนเดิมแล้วก็ของขวัญโง่ๆอยู่แล้วผมเก็บมา โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าในนั้นมีอะไรกันนะผมโอเค น่าจะมีเรื่องนะผม อุ้ย อะไรน่ะ โอ้โหตัวอะไรเนี่ยโอ้ โอ้เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยิงไฟได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว ค่อนข้างอันตรายยิ่งนักนะฮะนี่มีเจ้าตัวนี้กระโดดไปกระโดดมาครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ชุดนี่หว่า เฮ้ยแหลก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 รีบไปรีบไป เอารีบไปรีบไปรีบมี เฮ้ยอะ ไอตัวนั้นมันจะตามเรามาไหมเนี่ย มันพยายามตามเรามานะฮะเจ้าไอตัวอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรีบไปก่อนตรงนี้อันตรายอยู่ไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้อันตรายนะผมนี่ ใน dungeon จริงๆจะมีของด้วยนะฮะผมได้ใส่ของเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคนที่เอาไปเล่นนะผมก็ไปถล่ม dungeon ได้เรื่อยๆนะผมแล้วก็จะมี dungeon ใหญ่นะฮะอยู่ข้างในนะผม อยู่ไอ้ตรงที่ผมพายไปดูตอนแรกนะฮะนั่นแหละก็ไปพิชิตกันได้ก็เข้าไปถึงห้องข้างในได้คือจบนะฮะในแบบนี้นั่นเองซึ่งผมอาจจะเล่นไม่จบนะฮะ พามาดูอะไรนิดหน่อยๆนะครับผมมอแล้วก็บอกว่าก็แค่บอกว่าโอเคตอนนี้มีใน 0.15 90 แล้วนะเท่านี้แหละ แล้วก็อมมีปราสาทโอเคตรงนี้ก็นี่เป็น dungeon สุดท้ายนั่นเอง ที่เขาตั้งใจทำไว้นะฮะ ผมพูดอธิบายกับไอ map นี้กันก่อนนะฮะไอ map นี้นะฮะเริ่มทีนะฮะถูกทำโดยทอมมี่นะฮะ ทอมมี่ จะไม่ทอมมี่สักอย่างแล้วแล้วก็อันนี้ก็เหมือนทำไว้แค่ 0.8 นะฮะเหมือนเขาไม่ทำต่อนะผมก็เลยเอาอันนี้เอามาทำใหม่นะฮะเอาปัดฝุ่นนะฮะแล้วก็เอา แก้อะไรนิดหน่อยๆนะฮะอย่างเช่น ได้ปลูกหญ้านะฮะปกติมันจะ Aether จริงๆต้องมีหญ้านะฮะผมก็เอาหญ้าไปปลูกด้วยทั่วนะฮะผมแล้วก็แต่ dungeon จริงๆมันจะไม่มีสิ่งของผมก็ใส่ของเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็ที่ผมแก้ไปนะที่ผมทำไปนะฮะ ก็ตัดไม้กันดีกว่านะผมโอเคผู้นะฮะมิตรภาพนะฮะ นี่มันคลิป Let's Play ไม่ใช่คลิปรีวิว จริงก็ทำสองอย่างแหละ โอเคประตู Aether ของเราจำไว้นะนี่ประตู Aether เดี๋ยวจะมาสอนทำด้วยนะว่าไอ้นี่ทำยังไงนะครับผม แล้วก็ตัดไม้ตรงนี้เพิ่มหน่อยนะผม ฟึบปึ๊บ ตัดไม้ตัดไม้ เฮ้ย เกิดกายรุดยักษ์เหรอเนี่ยโอ้โหสุดยอดตัดต่อต่อโอ้ โอเคตัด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  เรียบร้อย จริงๆน่าจะว่าสร้างบ้านนอกถ้ำนะเพราะว่าในถ้ำรู้สึกอุดอู้นะฮะอยู่ในถ้ำเนี่ยมันอุดอู้มากนะครับผม แหมก็เหมือนลงไปข้างล่างก็เจอภัยนะฮะข้างบนก็นะฮะเงาๆนะฮะ ไอ้สูที่ไหนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะก็อาจจะสำรวจพยายามตัดไม้ไปเรื่อยแล้วก็ทำบล็อกเดินทางนะผมสำหรับ สำรวจว่ามีอะไรอีกบ้างนะที่เราตกสำรวจไปนะครับผม นั่นเอง ฟึบฟึบฟึบเดินดูเดินดู อ่าฮะฮะ มีไอ้เมฆเขียวๆนี่นะผมนี่ มีแบตว่าแบตกำลังจะหมดด้วยนะครับผม เมฆเขียวๆฝั่งนู้นน่าไปดูว่ามีอะไรนะฮะเราก็จะหาแร่ไปเพื่อไปชิด dungeon ตรงนั้นนะครับผม ค่อนข้างยากนะผมจริงก็ทำไปเรื่อยเปื่อยไปคิดมันจะยากขนาดนั้นหรอกโอเคเดี๋ยวจะเดินดูฮะว่ามันมีอะไรอีกไหม รู้สึกเหมือนเราอาจจะเริ่มหมดนะฮะโอเคเราหาอาหารนะฮะ มีไอ้ตรงนั้นนะไม่รู้อะไรนะผมยังไม่เคยไปดูเลย ทำมาตั้งนานไม่เคยไปดูมันคืออะไรนะฮะ เล่น Aether ก็ไม่รู้ในคอมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะฮะไปกินข้าวก่อน โอเคอิ่มแล้ว เก็บ ปุ๊บนะฮะ ดอกไม้ดอกไม้โอ้มีของขวัญอีกแล้วนะผมของขวัญเต็มดาไปหมดเลยนะผมมานะฮะ มีดอกไม้นะฮะ ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้เอาไปไกลก็มีแกะนะฮะ เราได้เดินมาไกลๆก็ข้างไกลนะผม เกาะลอยฟ้าตรงนั้นนะฮะน่าสงสัยนะฮะ รู้สึกหวาดเสียวนะฮะนี่นะฮะอยู่บนสวรรค์โอเคตัดคุณอันนี้เพิ่มดีกว่าเอาอันนี้เพิ่ม เก็บแตงโมไป ปุ๊บปุ๊บ โอเค นะฮะหวาดเสียวแท้นะฮะ เราจะต้องหาน้ำนะเพื่อเอาชีวิตรอดในที่นี่เราต้องมีน้ำนะฮะในการปลูกอาหารนะฮะไม่งั้นก็เราก็ฆ่าพวกสัตว์ต่างๆอย่างเช่น เจ้าแกะน้อยผู้น่าสงสารนะผม เจ้าแกะไปไหนละจะบอกว่าร่วงไปละโอ้ยนี่ฮะว่าร่วงไปแล้วอยู่นี่ เจ้าแกะน่าสงสารมานี่หน่อยคุณแกะมานี่ เฮ้ย โอเคเรียบร้อยฮะฆ่าแกะเรียบร้อย ในเกมก็จะกระตุกนะฮะเอ้ย เบื่อจริงๆ นี่ก็เงียบเหงาเงียบเหงา อ๋อดอกไม้นะฮะ ดอกไม้โตเองนะนี่ไม่รู้เหมือนกันมาจากไหน จะด้วยปลูกไว้แค่สองสี มาแกะ ดอกไม้ปริศนานี่มันงอกได้ทุกที่จริงๆ ต้องหาทางกลับเข้าไปยัง HQ ของเราก่อนนะฮะฐานหลักอันนี้ใช่เรายังไม่ได้ทำการ ลืมเผาแรกลืมเผาไอ้นี่สนิทเลยลืมเผาซาไนท์สนิทเลยเดี๋ยวเผาซาไนท์ก่อน ฟึบฟึบโดดโดดโอเค เราต้องทำการเผาซาไนท์ด้วยนะไม่งั้นเราใช้ซาไนท์ไม่ได้นะครับผม มันไม่เหมือนใน Aether ของจริงนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะที่มันไม่ใช่ Aether จริงๆนะฮะเป็นแค่ texture บวก map นะฮะ ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งลืมนะฮะว่ามันคือ texture บวก map นะฮะ เดี๋ยวเอาไปเผาก่อน โอ้ย5 อันนะเผา จริงๆเราใช้อันเดียวก็ได้นี่หว่าโอเคเอาออกมาฮะแล้วก็รอนะฮะ ในระหว่างนี้ทำอะไรดี ในระหว่างนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ตอนนี้เก็บอาหารเรื่อยๆนะเก็บเจ้าไอ้ เบอร์รี่พอชเรื่อยๆนะผมไอ้เจ้าบลูเบอร์รี่นะไปเรื่อยๆผม อันนี้มานี่เรียบร้อย แต่เราจะเหลือไว้นะทิ้งไว้หน่อยเพื่อเป็นความสวยงามนะฮะ จะเข้าไปลุยตรงนั้นนะแต่แค่ไอ้ตรงข้างล่างเอาไม่รอดเลย จะไปลุยตรงนั้นนะก็คงไม่น่ารอดเหมือนกันนะฮะ โลกนี้มันโหดร้ายนะผมต้องเข้าใจนะฮะ ไม่ใช่โลกนี้สวรรค์ก็ยังโหดร้ายกับเรานะครับผม แหม่ ฟุบฟุบ มีทรายตรงนั้นนะครับแหม เราจะไปดูตรงไหนดียังไม่คิดเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ เฮ้ยมีทางเหรอ ทางเดิมปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คนละทาง อันนี้เราน่าจะวิ่งเข้าไปแล้วก็เข้าไปสเตลมันนะผม มีไอ้เจ้า skeleton เกิดนะผม skeleton สวรรค์เหรอ อ๋อ เอ๋ออ๋อไฟไหม้ไฟไหม้ อ๋อ อ๋ออย่าตายนะเฮ้ยโอ้ยไม่ตาย เอาไม่ตายไม่ตายรีบหนีรีบหนี เห็นแล้วเว้ย ตอนกลางคืนม็อบมันจะเกิดปกตินะขอเตือนไว้ก่อนนะฮะ พวกผีเผลอเกิดหมดนะฮะ ปุ๊บปุ๊บอุ้ย จะได้อุ้ยอุ้ยตอนนี้มันก็น่าจะปีเกิดกันตึมแล้วนะผม ตอนนี้ต้องรีบขึ้นไปขึ้นที่ฐานเราก่อนนะผม เราได้ค้นพบฐานใหม่แล้วนะครับทำชีวิตเปลี่ยนนี่เราค้นพบฐานใหม่แล้ว กลับโลกแต่มันกลับไม่ได้ต้องรีบเข้านอนก่อน ไม่ให้อะไรมันเลวร้ายกว่าเดิมนะผม อ๋อเข้าบ้านเข้าบ้าน นั่นแหละดีดีดี นอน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  เฮ้ย วันนี้พันนี้ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่แค่รู้แค่ว่าอัปเดตแล้วนะฮะนั่นเอง แค่ว่าอัปเดตแล้วเฉยๆนะฮะ กินอาหารเพิ่มก่อน คิดว่าเราจะไปชิดตรงนั้นได้ไหมฮะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันยังไม่เกิดนะหรือมันจะเกิดแล้วไม่รู้นะตอนคืนแล้วนะฮะ พวกไอ้สิงขาไอ้พวกตัวประหลาดที่เฝ้าตรงนั้นน่าจะเกิดกันเรียบร้อยแล้วนะผมก็ทำให้เราทำงานได้ยุ่งยากขึ้นนะผม เฮ้ยเราจะจริงพันนี้ตั้งใจว่าจะตีอันนั้นให้แตกสักอันหนึ่งนะผม แต่เล็กเราก็มีอยู่5อันไม่พอทำชุดทำไมเลยนะผม เพื่อเราได้แค่หมวกจริงๆทำได้แค่หมวกนะถ้าเอาชุดจริงๆอ่ะ เดี๋ยวต้องค่อยๆเลาะเข้าไปเฮ้ยเจอละเฮ้ยเฮ้ย เจอเฮ้ยโอ้โหเจอซาไนท์แล้วผมไป โชคดีเจอซาไนท์นะ นึกว่าจะไม่ได้อะไรอย่างน้อยก็มีซาไนท์อยู่นะผมใน part นี้ ก็ได้พบว่าเจอมี dungeon อยู่นั่นเอง ขุดไปก่อนนะผมโอเคแล้วเอาไปเผานะผมเฮ้ยมีอีก โอ้ดีดีดีเอากำมันไม่แตก โอเค ยังได้ snipe เป็นรางวัลปลอบใจนะผม แต่ตรงนั้นมันก็น่าเข้าไปล่อดีนะเอาจริงๆ แต่ขอขึ้นไปเผาของก่อนเผา snipe ก่อนนะฮะ เพราะจริงๆอุปกรณ์อื่นมันหาใหม่ได้หมดนะฮะแต่อี snipe นี่หายากมากนะฮะ หายากมวกค่ะ โอเคขึ้นไปขึ้นไป ปุ๊บรีบรีบรีบขึ้นไปปุ๊บ เดี๋ยวเราเอา snipe ไปเก็บไปเผาก่อนนั่นเอง น่าจะเริ่มรับมือกับตัวอะไรได้บ้างแล้วล่ะจริงๆงำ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  โอเค หัวข้อควบคุมยากหน่อยนะฮะรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้เล่นนานก็งงๆโอ้ได้มาแล้ว นะฮะ snipe นะ snipe gemstone นะต้องเรียก snipe gemstone นะฮะ โอเคเรามี6นะฮะ เผาไปเลย เดี๋ยวเราจะทำชุดแล้วกันนะฮะ ปุ๊บแล้วก็จะเดินดูว่าตรงนั้น เราจะไปดูก่อนแล้วกันนะฮะส่วน เอ้ยแล้วเอา snipe มาเราต้องเก็บ snipe ก่อน snipe อันตรายผมขอเก็บ snipe ก่อนทำกล่องไม่ทำกล่องเลย เรื่องนั้นนะไม่ทำกล่องโอ้ ตายแล้วฉัน ทำไอ้นี่ก่อน แพงแล้วทำกล่องนะฮะ กล่อง เปิดกล่องเฟ้ย วาง แต่กล่องเป็นกล่องธรรมดานะไม่รู้กันทำไมนะฮะ จะเอา snipe เก็บไปก่อนนะผม โอเค ได้มาเสีย หรือว่าเราจะบุกเราจะควรจะคุยตัวเปล่าดีไหมเดี๋ยวเอาของที่ไม่ใช้เอาไปก่อนนะฮะ เอาไอ้นี่ออกไปผมของที่ไม่ใช้นะฮะ สติ๊กเหรอ แบตหมดอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยคราวนี้ต้องน่าจะเอาของที่ไม่ใช้ นี่ก็เราจะไปทำการส่องนะฮะจะไปบุกเลยนะผมมาบุกเจ้าไอ้ dungeon ที่เราเจอกันนะครับผมที่มี skeleton โง่ๆตัวหนึ่งเฝ้าอยู่นะผม เราจะไปดูกันนะผมว่ามันมีอะไรนะผมมันจะมีอะไรให้เราไปโดได้บ้างนะผม เราจะทำการสำรวจกันดีกว่านะครับผมมาลงไปสำรวจกัน คือตึ๊บตึ๊บ มีค่อนข้างอันตรายนะทางไม่ค่อยราบเรียบเท่าไหร่ส่วน snipe ผมเผาหมดแล้วก็เก็บผมไม่ได้เอามาผมเก็บไว้ในกล่องนะฮะเผื่อตายนั่นเอง เพราะว่าของที่ผมมีนะส่วนใหญ่ก็หาได้ไม่ยากหรอกนะฮะผมเอาจริงๆนะฮะ ค่อยๆเดินลงไป เฮ้ย สิ่งที่กลัวสุดคือความกระตุกนั่นเองครับผมตัวของเราที่แท้จริงนะไม่ใช่ปีศาจอะไรครับความกระตุกนะฮะ ทำให้เราต่อสู้ได้ยากลำบากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูนะผมมีโอ้มีเหล็กตรงนี้ผมแต่เราขอจัดการเจ้าข้างในก่อนนะผม จะมีอะไรอยู่ข้างในไหม แต่ยังมันยังไม่เกิดนะผมเราต้องรีบ โอ้ยมี skeleton ตัวนั้นนะฮะ skeleton พิเศษนะ ขอทุบ spawner ก่อน โอเค เฮ้ยมันเกิดแล้ว เฮ้ย อ๋อแต่ได้ spawner มาหนึ่งก็ดีครับรีบไปก่อนรีบไปรีบไป โอเคถอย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  ถอยก่อนนะครับ มันยังยิงไล่หลังเราอยู่ครับผม เดี๋ยว โอเคเราจัดการ spawner ตรงนั้นได้ครับผม ตอนนี้โลบคุณเหล็กกันคุณเหล็กโลบโลบโลบ มันยังไม่เห็นเราครับผม คุณเหล็กก่อนเงียบไว้ เงียบไว้ก่อนนะคุณเหล็ก คุณเหล็กครับผม โอเคเรียบร้อยอีกอันหนึ่ง คุณสไนไม่ใช่คุณเหล็กคุณสไนลืมทีมันคือสไน ปุ๊บปุ๊บ เอ้ เราต้องจัดการกับมันให้ได้ผม ในเรายังไม่คุ้มที่จะบวกเพราะเรามีสไนเริ่มมีสไนเยอะแล้วนะผม มันคุณหลุมฝังตัวเองไงไม่รู้เลย เอาจริงๆเฮ้ยแต่เยอะนะเยอะจริงเขาเยอะเยอะเยอะ เยอะเวอร์นะผม อารมณ์ประมาณว่า ยิ่งใกล้ถ้ำเสือเราต้องเข้าถ้ำเสือถึงจะได้ลูกเสือ ดังนั้นต้องเข้าใกล้ dungeon ถึงจะได้สไน เฮ้ย ไม่เห็นเราใช่ไหม นายนาย นายนาย โอ้ จะเข้าไปไล่บี้มันดีไหมเนี่ย ปุ๊บ ตรงนั้นก็ฝั่งนั้นก็มี skeleton ฝั่งนี้มีไอตัวบ้านี่อยู่นะครับผม โอเคครับผมต้องเราดีนะครับ เฮ้ย ตายไป หายแล้ว โอเคครับทันเวลาพอดีครับผมโอเคเรียบร้อยนะผม ดูของรางวัลสิ โอ้อะไรเนี่ยมีถังลาวาผมมีลูกดอก7 อันแล้วก็ไอ้ยามีชุดด้วยนะผม เก็บ นะฮะก่อนที่ไอ้ฝั่งนั้นมันจะเรียกพวกมาผม โอเคเก็บมาแค่ตัวเดียวก็ฆ่าลำบากนะผมได้อะไรไม่รู้ด้วยได้ bacterite ingot ด้วยนะผมโอเค เดี๋ยวเก็บฝั่งนี้บ้างนะฮะฝั่งนี้ไม่ได้โอ้มี นาฬิกามีธนูมีธนูเอสวรรค์นะฮะ name tag นะฮะ2 อัน วาคารายนะผมมี สไนท์นะผมอีกแล้วผมแล้วก็มีเฮ้ย gravitite นะผมเป็นแร่ที่ดีที่สุดนะใน Aether นะผม gravitite นะฮะได้ gravitite มาแล้วนะผม อู้สุดยอดนะผมได้เหล็กได้ gravitite นะก็ค่อนข้างคืบหน้านะผม ส่วนเจ้า skeleton ตัวนั้นนะ ไม่ต้องจัดการมันนะฮะ เฮ้ยมันเห็นเราแล้วผม หลบหลังกล่องก่อน อุ้ย ไม่ยุ่งแล้วครับไม่ยุ่งแล้วครับไม่ยุ่งแล้วครับ ไปแล้วครับไม่ยุ่งแล้วครับ ไม่ยุ่งกับพี่แล้วไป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 นี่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  นี่ความเร็วสุดที่กูทำได้โอเคไม่เห็นแล้วนะครับผม แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราสามารถที่จะมาโดของกันนะครับผมนี่นะฮะทำไมเราไม่โดกล่องไปด้วยวะ โอ้กุ๊บกล่องทีเดียวแล้วจุ๊บหยิบของมันจะไวกว่าปะ เฮ้ยอะแต่มันเกิดแล้วนะฮะก็สายไปแล้วนะผมสำหรับ ตอนนี้นะผมมี skeleton โง่ๆเฝ้าอยู่หนึ่งตัวผมเราทำงานได้ช้านะผม คิดว่าของนั้นอาจจะดีก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะผมจำไม่ได้ใส่ลงไปนะผมใส่แบบมั่วมากนะฮะตอนนั้นนะฮะ สำหรับการใส่ของแบบนั้นนะฮะก็จะสอนทำให้เหมือนกันนะจะใส่ของแบบเหมือนสมจริงนะฮะแบบใน Dungeon Minecraft นะผมก็ หาเทคนิคมานะฮะโอเคตอนนี้เราก็ได้เข้าไปหนึ่งห้องใน dungeon สำหรับใน Aether ในคลิปนี้นะผม ก็อย่างนั้นก็ทำสำเร็จหนึ่งอย่างนะผมก็ได้ของได้แร่มาเยอะเจอกาวาไทนะผมถึงแม้จะไม่ได้ขุดเจอแต่เราได้มาจาก dungeon นะผมก็ได้ หมวกมาด้วยผมได้ชุดมาผมหมวกนะฮะกับเสื้อนะผม งอเท่ นะฮะ ชุด phoenix นะฮะเท่ดีนะผมก็ จริงๆ phoenix ถ้าชุด phoenix จริงๆพูดถึงชุด phoenix จริงๆนะฮะถามว่าทำอะไรได้คือกันไฟนะฮะแต่ว่านี่เป็น texture pack เฉยๆนะฮะก็ทำใจนะฮะ มันกันอะไรไม่ได้นะครับผมโอเคโอ้ยเข้าบ้านยากจริงๆโอ้ เฮ้ย โอเคเรียบร้อยเข้ามาแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะหากใครชอบกดไลค์นะชอบมากกด subscribe ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย่จบ